หนังสือประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพ รวบรวมโดยพระครูกัลยาณานุกูล วัดกัลยาณมิตร พิมพ์ครั้งที่สาม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ความหนา สามร้อยเก้า หน้า ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท สภาพดีนะครับ ข้างหน้าข้างหลังนะครับ เป็นอนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพ แล้วก็ในงานฌาปนกิจศพนะครับผม ประวัติสมเด็จโต ของพระครูกัลยาณุกูลนี่ท่านจะ เก็บข้อความบางตอนนะครับผมรวบรวมจาก ฉบับประวัติสมเด็จโตฉบับของพระยาทิพโกษา แล้วก็ฉบับของนายพรหมแล้วก็ ฉบับของนายฉันทิศนะครับผม แล้วก็ มีส่วนที่ว่าไป ได้รับคำแนะนำคำบอกเล่าจากผู้ใหญ่อีกหลายท่านนะครับผมเป็นทั้งพระเถระนะครับผมแถวกรุงเทพนะครับ แล้วก็ เป็น คน รุ่นเก่าอีกด้วยนะครับผม นี่เป็นสารบัญนะครับ อันนี้เป็นรูปถ่ายสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นเริ่มประวัติท่านนะครับผม อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับที่ ท่านสร้างไว้นะครับผม อาจจะมีพิมพ์ที่แปลกแตกต่างจากในยุคปัจจุบันบ้างนะครับผม อันนี้เป็นเกร็ดประวัติท่านนะครับผม เกร็ดประวัติที่เล่ามานะครับ จะมีหลายเรื่องราวนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อนะครับผม รูปหล่อที่อยู่วัดเกศชัยโยที่อ่างทองนะครับ หล่อขึ้นหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วนะครับผม อันนี้รูปหล่อที่วัดระฆังนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะนะครับผม สร้างปี สองพันห้าร้อย โดยพระครูกัลยาณานุกูลนะครับ ท่านรวบรวม ท่านใช้เวลารวบรวมอยู่เป็นปีนะครับ เป็นปีสองปีรวบรวมแผ่นโลหะแผ่นชนวนจากพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ แล้วก็ไปหล่อในช่วง ช่วง ช่วง สองพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็มีพระเกจิเยอะนะครับ ปลุกเสก อันนี้เป็นพระบูชานะครับ พิธีเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นยันพระยันนะครับ พิธีเดียวกัน พระเกจิยุค สองพันห้าร้อย เยอะนะครับ ที่ว่าเอาแผ่นชนวนแผ่นยันมาร่วมหล่อนะครับผม ถือว่าเป็นพระที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะพ่วงสมุดสมเด็จด้วยนะครับ เป็นสมุดข่อยที่ว่าเชื่อว่าเป็นตำราของสมเด็จโตนะครับ แต่ว่าเล่มนี้เขาไม่ได้เอาเป็นพิมพ์แบบคล้ายๆกับตัวเขียนหรือว่าเป็นโรเนียวนะครับ คือเขาจะพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลย นี่นะครับ เป็นสมุดสมเด็จ คือเป็นตำราของสมุดข่อยของสมเด็จ เป็นตำราของสมเด็จโตนะครับผม